สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับพบกับผมนายจันทร์พันลายนะครับ วันนี้เรามาชมดาบเก่านะครับ เริ่มต้นที่ เป็นดาบเก่านะครับ ก็มีบูรณะเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเชือกนะครับ เชือกเนี่ยเขายุ่ยนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเชือกใหม่นะครับ แล้วก็เสริมตัวคอที่เป็นเงินนะครับ แล้วก็ตัวด้ามจับที่เป็นหวายก็เสริมตัวเงินนะครับ แล้วก็ส้นนะครับ ตัวด้ามจะเป็นหวายนะครับ เป็นการถักนะครับ เป็นการถักหวาย นะครับ เป็นการถักหวายที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ นะครับ แล้วตัวปลายฝักก็เสริมเงินนะครับ ก็หวายตัวฝักก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ เล่มนี้ก็จะแน่นหน่อย นะครับ ใบดาบนะครับ ใบดาบมีความเก่านะครับ อายุก็อยู่ในเกณฑ์หลักร้อยปีนะครับ เขาเรียกว่าอาทรงนี้เรียกว่าทรงปลายวายนะครับ เป็นดาบล้านนานะครับ เป็นดาบเก่าทางล้านนานะครับ ใบนี้ก็ราวๆยี่สิบประมาณยี่สิบสองนิ้วนะครับ ความยาวของตัวใบ สันนะครับ สันดาบก็ อ่าเรียกว่าสันสันหลังเต่าเนาะ จะเป็นสันโค้งๆหน่อยนะครับ ก็ไล่เลี้ยวปลายนะครับ เล่มนี้นะครับ เล่มนี้ก็ ตัวหวายก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ มีความครบนะครับ ครบค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะครับ สังเกตได้เห็นว่าจะมีรอยเคลื่อนเนาะ ก็คือว่าเมื่อทำการถักหวายใหม่ๆเนี่ยนะครับ หวายมันจะมีการหดยืดตัวนะครับ มันมีการขยายตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วทำให้มัน ทั้งไม้ด้วยนะครับ ก็ก็จะทำให้มันเกิดการหลวมขึ้น ก็มีการขยายขยับขยื่นนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยยางรักนะครับ ตัวด้าม ตัวด้ามก็เป็นหวายเหมือนกันนะครับ หายไปตรงจุดตรงนี้นะครับ ก็มีการพัน พันได้นะครับ พันได้เก็บงานแล้วก็ลง ชาติเข้าไปถมนะครับ เล่มนี้ก็เรียกว่าทรงปลายบัวนะครับ เป็นดาบทรงปลายบัวนะครับ สันเป็นสันเป็นสันเขาเรียกว่าสันจั่ว สันจั่วต่ำนะครับ แล้วก็ไล่เลียวไป ใบนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ มีความถึกนะครับ มีความถึก นะครับ ก็เป็นดาบเมือง อีกเล่มนะครับ ที่สวยมากนะครับ เล่มนี้ก็ เป็นดาบเมืองเหมือนกันนะครับเป็นดาบเมืองหวายก็ค่อนข้างครบนะครับหวายค่อนข้างครบนะครับเชือกก็เป็นเชือกเก่าๆนะครับเหตุผลทำไมถึงพันเชือกตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งเพื่อเก็บความเรียบร้อยของตัวเชือกนะครับไม่ให้ ดิ้นไปดิ้นมาเดี๋ยวก็จะขาดยุ่ยกันไปกันใหญ่นะครับเพราะสังเกตว่าจะมีการซ่อมแซมมาตั้งแต่อดีตนะครับตั้งแต่ อันนี้มานะครับนะทีเนี้ยก็ต้องพันเก็บไว้ในส่วนที่สองนะครับคือการผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญนะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่มาอยู่กับเราเล่มนี้ก็อายุค่อนข้างเยอะแปดสิบปีขึ้นไปนะครับตัวด้ามก็เป็นหวายนะครับค่อนข้างเกียบเกียบครบนะครับตัวนี้ก็น่าจะ หลุดหายในช่วงที่มีการโยกย้ายนะครับ เล่มนี้ก็เป็นทรงปลายบัว นะครับเล่มนี้ก็เป็นทรงปลายบัวเหมือนกันนะครับ สีจากสีเหล็กนะครับสีเหล็กต่างๆก็ แสดงถึงความเก่านะครับความเก่าความมีอายุนะครับตัวสันเล่มนี้ไม่ได้หนามากนะครับ อ่าไม่ได้หนามากก็จะลดน้ำหนักแต่ว่ามีความกระชับรวดเร็วนะครับกระชับรวดเร็วนะครับความคล่องตัวได้ดีขึ้นนะครับเพราะ <coughs> ไม่ค่อยหนักนะครับ อ่าอีกเล่ม อีกเล่มก็เป็นเล่มนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเล่มนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ก็เป็นหวายเก่าๆแต่เป็นหวายขนาดใหญ่นะครับแล้วแต่เชิงช่างนะครับก็คือมีความถนัดนะครับแต่คนสมัยก่อนจริงๆแล้วนะครับก็คือก็ก็อาจจะมีความเชื่อว่าการใช้หวายใหญ่ก็จะทำให้แข็งแรงมากขึ้นแต่หลายช่างก็มีความเข้าใจว่าการใช้หวายเล็กหวายนะครับการเหลาให้หวายมันเล็กเนี่ยก็จะมีก็เรียกว่าแสดงถึงความมีฝีมือความมีความความละเมียดละไมในการในการ ในการทำสิ่งที่มันละเอียดนะครับอะไรพวกนี้นะครับ เชือกก็เป็นเชือกเก่าๆเลยนะครับเป็นเก่าๆเลย เล่มนี้ทรงใบค่อนข้างค่อนข้าง ค่อนข้างดุมากนะครับค่อนข้างแหลมแหลม ก็จะเป็นลักษณะออกโหนกนะครับก็ ลักษณะนี้ก็ส่วนมากจะนิยมในชนเผ่าไทลื้อนะครับก็มีสันขึ้นไปแล้วก็จะเป็นสันโค้งๆแล้วก็สลบปลายแล้วก็งอนขึ้นนะครับเล่มนี้ เล่มนี้สวยมากนะครับ เล่มนี้สวยมากก็คือลักษณะก็จะเป็นดาบค่อนข้าง มีเชิงนะครับมีเชิงค่อนข้างดีนะครับ การทะลุทะลวงค่อนข้างจะ ดีมากๆนะครับ ตัวด้ามก็เป็นหวาย โอ้ให้ดูสันสันก็เป็นสันหลังเต่านะครับก็เป็นสันโค้งๆนะครับโค้งๆ อันนี้ก็ก็เป็นชนเผ่านะครับ เลวเลวไตนะครับอ่าถ้าคนขายเขาบอกว่า อ่าตัวนี้เป็นขนจะเป็นเป็นขนนะเป็นขนแล้วเป็นหนังหุ้มด้วยหนังนะครับตรงโซนนี้จะเป็นหนังนะครับอันนี้ไม่มีขนอันนี้ตรงตรงปลายนี่จะมีขนนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ขนที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นพวกหนังเก้งสมัยก่อนเนาะหนังเก้งหนังวัวแดงนะครับหนังกระทิงก็ไม่เจอหนังกระทิงเนี่ยส่วนมากจะไปลองฝักนะครับหนังเสือนะครับหนังเสืออันนี้ก็คนขายบอกว่าเป็นหนังเสือนะที่หุ้มมานะครับก็ตัวนี้น่าจะไปใส่มาใหม่แต่ส่วนตัวนี้ นะครับเป็นหวายขนาดเล็กนะครับหวายขนาดเล็กมากเล็ก เล็กมากนะครับประมาณประมาณเท่ากับปลาย ปลายปากกานะครับถ้าเทียบจริงๆก็ปลายปากกานะครับเล็กกว่าปลายปากกาอีกนะครับคือการถักหวายพวกนี้คือจะเหลาให้มันเล็กมากๆนะครับแล้วก็อ่าเอามาถักถักเส้นเดียวนะครับให้มันเป็นเป็นปลอกอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็สวมเข้าไปทีละเส้นทีละเส้นโอ้ความมานะของของช่างเนาะ นะครับคอตัวนี้ก็เป็นเงินนะครับเป็นเงินรัดด้วยเงินก็คือรองไม่ให้คมตัวนี้มันหลุดมันมันบาดมือนะครับก็ตรงนี้ก็จะใช้เป็นเงินก็ได้นะครับเป็นเงินก็ได้เป็นหนังก็ได้บางคนก็ใช้หนังรองในส่วนของตัวเชือกนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันอ่า เวลาจับนะครับเวลาจับชักออกมานะครับ ตัว ตัวตัวส้นอันนี้ตัวส้นก็เป็นเป็นเงินนะครับเป็นเงิน นะครับตัวนี้ก็เป็นปลายบัว เป็นปลายบัวนะครับเล่มนี้ก็เป็นปลายบัวอีกเล่มหนึ่ง นะครับ ก็เป็นปลายบัว สันสังเกตนะครับสันสันอารมณ์จะเหมือนกับเล่ม อ่าเหมือนกับเล่มนี้นะครับซึ่ง สันไม่ได้หนามากนะครับ เนี่ย แทบจะเป็นแฝดกันด้วยด้วยซ้ำไปนะครับ เนี่ยนะครับความยาวก็ใกล้เคียงกันรูปทรงก็ใกล้เคียงกันนะครับรูปทรงก็ใกล้เคียงกัน นะครับ เรียกง่ายๆก็คือว่าเป็นดาบปลายบัวนะครับเป็นดาบเมืองปลายบัวนะครับแบบนี้ก็ง่ายง่ายกว่าเข้าใจง่ายนะครับ อันนี้ก็เชือกเก่าๆ ไอ้ อะไร หยักไย่ก็ยังมีอยู่เลยนะครับแต่หวายหลุดไปเยอะนะครับก็เหลือมาค่อนอยู่ตรงปลายนะครับก็คือมันหลวมเนาะก็คือช่างเขาใช้ อ่า เขาเรียกว่า ชะแลกอ่าชะแลกแลกเกอร์นะครับเคลือบ เคลือบตัวฝักแล้วก็ตัวด้าม นะครับ เล่มนี้ยังไม่ได้ขัดใบนะครับ ก็คือเป็นสภาพ ตวาถ้วยจะเป็นทองแดงเนาะก็คือแบบนี้เป็นสไตล์ของลำปาง นะครับเป็นสไตล์ของลำปางเชิงช่างทางลำปาง ลำปางลำพูนลำพูนลำพูนนี่ลำพูนเขาจะเป็นอ่าเป็นถ้วยที่ ตวาที่ยื่นออกไปก็เหมือนจะเป็นถ้วยจะเป็นถ้วยนะครับจะเป็นถ้วยแล้วก็จะมีขอบยกสูงขึ้นนะครับถ้าเป็นลำพูนนะอันนี้ก็เป็นลำปางนะครับสันเป็นจั่วๆคมๆเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็น่าจะอายุยังไม่เยอะก็อยู่ในน่าจะประมาณหก หกถึงเจ็ดสิบปีโดยประมาณนะครับทรงดาบเขาเรียกว่าเป็นทรงปลายวายหางเป็ดนะครับ ปลายวายหางเป็ดน้ำหนักเวลาจะลงก็จะลงในช่วงของตรงนี้นะครับแล้วก็สันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับสองคมนะครับสองคมสองคมนะครับก็คือมีการสลบสันนะครับสันสามารถทุบได้นะครับทุบก็คือมันก็คมมีความคมอยู่นะครับใบเล่มนี้ก็ค่อนข้าง ตีใบมาและเก็บหน้าคมได้ค่อนข้างดีนะครับ เรียกว่าทรงปลายวายหางเป็ดนะครับ เล่มนี้ เล่มนี้ก็ ก็มีการซ่อมตรงนี้นิดนึงนะครับคือหวายหายไปนะครับก็ฝักก็ยังมีหวายอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับก็ จัดโซนหวายจัดโซนหวายใหม่ก็จริงๆสายหวายเขาก็ไปเกะเกะละกะนะครับก็จัดจัดโซนหวายใหม่นะครับ เชือกเก่าเก่าอันเดิมนะครับ ก็เป็นทรงออกแนวปลายวายนะครับเล่มนี้ก็ข้างก็เก่าๆเดิมๆเนาะไม่ได้แกะไม่ได้ถอด สันหนานะครับก็เป็นสันจั่วต่ำออกแนวจะเป็น แทบจะเป็นสันสันหลังเต่าด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งเรื่องของของอ่าของสันจั่วต่ำนะครับ สีเหล็กนะครับชัดเจนมีความเก่านะครับมีความเก่าสีเหล็กชัดเจนทรงปลายวายนะครับเล่มนี้ก็ออกจากออกโค้งหลังจะแอ่นหน่อยนะครับ ไม่ได้ออกเป็นหวาวายหางเป็ดคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน อันนี้ก็เป็นงานบูรณะใหม่เป็นงานหลูบ นะครับเป็นงานหลูบรัดทองแดงนะครับ แล้วก็ สลักดุลลาย นะครับเป็นงานดุลลายทองแดง ตัวส้นด้วยนะครับ บูรณะใบเก่านะครับใบเก่าเป็นใบเก่าจากลำปางนะครับเป็นใบ ที่มีอายุอยู่ในช่วงปี สองพัน ร้อยแปดสิบ ขึ้นมานะครับ สันก็นิยมก็สันจะฝังตองนะครับ ก็ใบค่อนข้างมีสนิมขุมเนาะ เพราะว่าอา อายุอานามก็พอได้พอสมควรนะครับ ก็คือเหล็กเหล่านี้เป็นเหล็ก อ่า ก็เหล็กส่วนใหญ่ก็มาจาก อ่า แร่เหล็กเมืองรองอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ ก็เหล็กรถไฟบ้างที่มากับรถไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหล็กก็ ค่อนข้างฮิตนะ รุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างฮิต ฮิต ฮิต ฮิตกันเลยนะครับ ก็ ก็ถือว่าพบมากไหมก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ไม่มากเท่าไหร่ก็หายากพอสมควรนะครับ เล่มนี้ใบถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องความสวยของใบนะครับ เล่มนี้ก็ หวายมีเหลือนิดหน่อยก็เลยมาเก็บงานในเรื่องของการเสริมปลายฝักทองแดงรัดนะครับ รัดทองแดงให้เข้าให้เข้ากับตัวด้ามนะครับ ก็เพิ่มตรงคอ เป็นการรัดทองแดงก็คือ บูรณะเพิ่มงานลูปทองแดงเข้าไปตรงตรงตรงด้ามจับนะครับ ตรงด้ามจับคือส้นส้นกับคอ นะครับ ใบเนี่ยมีผ่านการใช้งานมาพอสมควร อายุอานามก็พอๆกับเล่มเมื่อกี้นะครับ ตราเนี่ยเป็นตราหายากนะครับ ชื่อตราก็ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ที่พบเห็นมีไม่กี่เล่มนะครับ ในไทยของเราเนี่ยมีไม่กี่เล่ม ซึ่งเป็นดาบเมืองมีอ่า มีรูปแบบของตราดาบค่อนข้างชัดเจน แต่ยังไม่มีอ่า ข้อมูลที่แน่ชัดว่าเป็นของช่างทางไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาบเมืองตราที่หายากพอสมควรเลยนะครับ เล่มนี้ เล่มนี้ใบอยู่ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ หวายค่อนข้างครบดีนะครับ อ่า คอเป็นเงินนะครับ คอเป็นเงิน คอด้ามจับเป็นเงินนะครับ แล้วก็ส้นก็เป็นเงิน แล้วก็ปลายฝักก็เป็นเงินนะครับ เล่มนี้ได้มาจากอำเภอฮอดนะครับ คนแก่เขาขายมาเพื่อจะ อ่า ของผู้ของคนแก่ผู้ชายเนี่ยเขาเสียไปแล้วนะครับ เป็นของตระกูลชื่ออะไรจำไม่ได้นะครับ นะครับ ได้มาจากอำเภอฮอดนะครับ แล้วก็คนแก่ขายมาเพื่อเอาเงินไปทำบุญ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ใช้รักษาตัวเองนะครับ ก็มีโอกาสได้ซื้อมา ใบค่อนข้าง แข็งแรงดี คงทนแข็งแรงนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอใบสวยๆแบบนี้เท่าไหร่นะครับ เรียกว่าทรงปลายวายนะครับ สันก็มีความคม มีความคม เนื้อเหล็กค่อนข้าง ค่อนข้างคมดีมากนะครับ คมดีมาก นะครับ เรียกว่าทรงปลายวายนะครับ อีกเล่มหนึ่งก็เป็นมีดหลุบนะครับ เป็นมีดหลุบ อ่า เป็นมีดหลุบหรือก็ออกเป็นแนว แนวไทยใหญ่ แนวไทยใหญ่ แนว แนว แนวทาง อ่า เป็นช่างทางเชียงตุงนะครับ ที่ประกอบดาบเล่มนี้ขึ้นมานะครับ ก็ อ่า มีลวดลายนะครับ เป็นลวดลาย อ่า ของ ของลื้อนะครับ ของลื้อ ของลื้อนะครับ เป็นไทยลื้อนะครับ การเดินเส้นนะครับ การเดินเส้นเงินเนี่ย ก็ค่อนข้างละเมียดละไม การเดิน อ่า สร้อยต่างๆนะครับ ใบนี้ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ใบนี้อยู่ ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ ก็มีลูกแก้ว คอเป็นลูกแก้วนะครับ ก็มีทำเป็นปล้องนะครับ แล้วก็ส้น ส้นดาบก็เป็น เป็นบัวนะครับ อ่า การบัวก็มีการดุลให้เป็นร่องกีบมะเฟืองนะครับ เป็นกีบมะเฟืองนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นเรียกว่า งานหลูบเต็มนะครับ งานหลูบเต็ม สันดาบก็ไม่ได้หนานะครับ เป็นงานใหม่เนาะ อยู่ในเกณฑ์อายุ สี่สิบห้าสิบ ปี อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะครับ ใบดาบก็เป็นดาบใหม่นะครับ ก็ ก็ ก็คงจะไม่มี ยังไม่มีการใช้งานมานะครับ ก็เป็นดาบใหม่เหมือนกับพก แต่มีรอยนะ มีรอยการ การไป เอ่อ สะกิดไปฟันอะไรมาหรือเปล่านะครับ ค่อนข้าง ก็ค่อนข้างยาวนะครับ ยาวนะครับ ก็ อ่ะ เหลืออีกสามเล่มมาให้ดู ก็เป็นมีด อันนี้ก็จะเป็นมีดหลูบทางล้านนาเนาะ เป็นมีดหลูบทางล้านนา ก็มีอายุค่อนข้างเก่านะ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ห้าสิบหกสิบ ปีขึ้นไป ลักษณะการหลูบอันนี้ก็จะเป็นทาง อ่า ทาง ทาง ทางไทยใหญ่ ไทยใหญ่ รัฐฉาน อ่า เชียงตุง ก็เป็นเสน่ห์ ก็เป็นรูปแบบทาง ทางสายนั้นนะครับ ตัวด้ามก็เป็น เป็นงอเนาะ เป็นงอ เป็นงอนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันตัวด้ามก็เป็นงอนะครับ คนสมัยก่อนก็นิยมนะครับ เอา งอพวกนี้เข้ามาใส่เสริมพลังอำนาจให้กับตัวมีดไม่ว่าจะใช้ในเรื่องของ งานพิธีกรรมหรือการพกติดตัวเป็นเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆเสริมอำนาจบารมีอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นความเชื่อและความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับสมัยก่อนแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็คือมีดเหล่านี้มันจะอยู่ มันจะอยู่กับคนที่เขาเรียกว่า มียศถาบรรดาศักดิ์นะครับหรือว่าเป็นเจ้าขุนมูลนายนะครับมีมีอันจะกินนั่นแหละมีมีอันจะกินนะครับนะครับสมัยก่อนเนาะก็คือของมันมีค่ามีราคานะครับก็คือคน ที่ไม่มีเงินก็ไม่มีนะครับไม่มีโอกาสได้ได้สัมผัสได้ได้เป็นเจ้าของได้ครอบครองนะครับก็ ถือว่ามีความเก่านะครับอันนี้ก็มีตำหนิ มีการฉีกขาดนะครับก็ตามกาลเวลาของเขานะครับผม อ่ะ ก็ โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ไว้โอกาสหน้าก็จะมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ